Oh my god ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้นานมาก ล่าสุดมีฮีโร่ตัวใหม่ ชื่อว่าน้องออฟซิเดีย เป็นฮีโร่ปีศาจตำแหน่งนักยิงคนใหม่ คือไม่ใช่อะไรเห็นพี่วาวาป้ายยามา ก็เลยลองโหลดกลับมาเล่นใหม่ โอ้โห สวยอ่ะ โอ้ยอยากเล่นอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดมาก็เจอโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรเต็มไปหมด แล้วน้องคนสวยมีปีกคนนี้ซินดี้รู้เลยว่าจะต้องเป็นน้องรูน็อกซ์แน่นอน โอ เอ็ม จี skin สวยมากแต่ว่าเลิกเติมเกมแล้วค่ะ แล้วนี่ skin ของใครอ่ะ โอ้ยเท่มาก อ๋อรู้ละ แม่สาวเล่นปืนคนนี้มีอยู่คนเดียวค่ะ น้องเบียทิกเฟียวฟาวมะพร้าวแก้วมาก แต่ว่าอะไรเลิกเติมเกมแล้วค่ะเอาจริง ๆ นะซินดี้ไม่ได้เล่นเกมนี้มาโอ้โหหลายเดือนมากๆเลยนะคะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างสุดๆ แบบว่าเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน สิบสี่ ซึ่งถามว่าจะกลับมาเล่นน้องตัวนี้เหรออ๋ออาจจะยังนะ แค่แวะมาดู skin ใหม่ๆเฉยๆค่ะ เออ อันนี้ก็สวยดีเนาะ แล้วตอนแรกฉันจ้อง skin นี้อยู่นานมากแบบว่าหุยขายเท่าไหร่ อุ๊ย มองไม่ผิดใช่ไหมมันคือ skin ฟรีเหรอเนี่ย จากนั้นก็มีกิจกรรมให้เลือก login สะสมรับของรางวัลมากมาย ล่าสุดซินดี้ได้รับบัตรกันดาว และยิ่งเล่นเนี่ยเราก็ยิ่งได้รับของสะสมตามนี้เลยซินดี้ก็ต้องเลือก skin อามอนสิคะ main อามอนอ่ะเนาะ จากนั้นก็จะมีระบบบัตรผ่าน ซึ่งก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะรับของฟรีหรือว่าจะเติมเกมไปด้วย เพื่อให้ได้ของรางวัลที่มากกว่า แต่เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะ ถ้าคิดจะเติมเกมน่ะอย่าลืมเติมเกมกับ Richman Shop Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า layer สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบทุกบูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
ที่เล่นไม่เป็นเลยนะเว้ยตัวเนี้ย
อ่ะกลับมาแล้วค่ะทุกคนในคลิปนี้ซินดี้ก็กลับมาเล่น Mobile Legends อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ อ่าน skill ไม่ได้อะไรแบบนั้น
โอ้โห คิดถึงเกมนี้มากๆแต่ตาม
โอ้ยหูจะ
step นะคะ ถ้ากดไปเล่นคนเดียวเนี่ยมีหวังโดนแย่งตำแหน่งแฟดอะก็เลยทำการ
จริงเหรอมันมันมันทำมันยัง
stream แล้วก็รับเพื่อนๆผู้ชมเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกันเลย แล้วนี่ก็เป็นการเล่น Obsidia ครั้งแรกของซินดี้ดำน้ำงูงูปลาปลาไปเลยค่ะพี่ความไม่รู้เนี่ยแหละสนุกสุดๆ
โอ้ยหูจะแตก ปรับเสียงแป๊บ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
เออเบาแล้วเบาแล้วยังเพื่อนๆเบาแล้วเนาะ
Dread herald
เออเออดีดีโอเคแล้วนะเสียงประมาณนี้ <laughs> มาผิดเลน <laughs> มามาปรับเสียงอยู่ไง <laughs> คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแกแต่เจนี่คือเยตะกะแตนฉันจำได้
My dagger and crown are forged.
เฮ้ย มันกล้าเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอเว้ย เฮ้ยข้างหลังเนี่ยมันจอแจกับดิอ่ะไอ้ตะกะแตนเนี่ย จิ้วจิ้วจิ้ว
An enemy has been slain.
เพิ่งเอ่อซื้อฮีโร่ตัวนี้ด้วย ไอ้นี่ไอ้มัมมี่อ่ะ โอ้ยหนืดมาก
Unstable network.
อ๋อโอเคฉันพอเข้าใจแล้ว มันเด้งหนึ่งไปนู่นแล้ว โอ้มันแว้นน่ะ โอ้ my god อุ้ยฉันจูกไปไหนอะ <laughs> เฮ้ยตะกแตน โอ้เจ็บเหลือเกิน เฮ้ย
An enemy has been slain.
คืออะไรอ่ะอ๋อแบบจับทุ่มใช่ไหมที่เฮียบอกว่ามันเป็นซูโม่เหรอ หรอต้องรอเลทเลยใช่ไหมตอนนี้อาเช เดี๋ยวก็งงๆไปละเดี๋ยวก็เป็นขอเรียกเล่นเรียกฟอร์มก่อนนะครับ ไม่เล่นมาหลายเดือนมาก
รู้ไหมว่าจะกิน
You have slain an enemy.
ๆไอ้นี่มันเนียนเนี่ย
Mega kill.
นะฮะ น้องเต้า อย่าลืม spam warp เหรอ จัดไป <laughs>
Destroy the turret. You have
พี่ไหวแล้วน้องยอก อ้ายมันลึกพี่
You have been slain.
มันจิกหวี มันส่องกบอ่ะ
พลอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนะ
เฮ้ยเราโหดไปปะวะหรือว่ายังไงเนี่ย
พลอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนะ
ฝั่งนู้นเขาไม่เล่นเลยอ่ะ หรือว่าเราเกมนำมากเกินไปวะ จนแบบ <laughs> ฝั่งนู้นมันของไม่ทันเราแล้วอ่ะ <laughs> มันปะ นี่ให้นะ
You have slain an enemy.
เอ้ย โอ้ เวน มันเอาจริงแล้วเนี่ย มันเอาจริงแล้วเนี่ย ฉันจำได้แล้วว่าเกมเนี้ยป้อมมันแรงมากลืมนะคะ ด้วยความมั่นไงติดเล่นใน อาร์ วี ฉันลืมว่าป้อมเกมนี้มันแรง <laughs> เออ
Okay.
จริง
Death approaches.
โอ้ย เอาดีมันมันเอาจริงแล้วเนี่ยเพื่อนๆมันเอาจริงแล้วเนี่ยที่ตายเป็นผักเป็นปลาเลยเนี่ย กระสุนมันเหมือนแมงวีเลยอะจิ้ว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  อู้มาแล้วว่ามาแล้วว่านี่มาแล้วว่า มาแล้วอ้ามันไปไหน ไอเวนมันวิ่งโคตรไปเลย ผม อืม
รู้ไหมว่ามันจริง
แรงแรงแรง โหแล้วดูดเลือดแฟตอะดูดิ
Breath. The world awaits my true.
อุ้ยเอาดีมาแล้วมาแล้ว หูโคตรโคตรไหล อยู่อยู่แล้วตัวตัวเดียว
Death approaches.
เอาดี
เอและในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ
จบเลย เด็กตา
รีวิวความรู้สึกแรกที่ซินดี้เล่นออฟซิเดียเนี่ยรู้สึกว่าตัวน้องน่ะเล่นง่ายมาก
แรงได้ไหมแบบว่าที่แรงไอดีนี้ silver แล้วเพื่อนๆก็แรงเหลือง
แต่แค่รู้สึกว่าต้นเกมเนี่ยอาจจะเบาไปหน่อย แต่ลองเล่นดูครั้งแรกเนี่ยมันก็ฟินอยู่นะ ไหนลองเล่นอีกสักตาเผื่อจะเจอเกมเร้าใจ
ลาก่อนนะน้อง พี่แรกสุดเท่านี้
Will be forged anew.
โอ้เลือดมันไม่ลดเลย เลือดมันไม่ลดเลย ลาค่ะ น้อย
Is under old gods would be paid in blood.
เรา มีตัด เอช พี โอ้มันเจ็บอะ แต่มันฮิวอะโอ้โหเลือดเต็มเลย <laughs> ไม่เจ็บแล้วเลือดเต็มทุกคน โอ้ มันมัน <laughs> อิฮานาปิ
Old gods never.
อืม โดนผมหมด
I am the architect and the destroyer. Die.
<laughs> เฮ้ยตอนนี้จบไวไปป้า ฝั่งหนูไม่เล่นเลยอ่ะ
ทอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับทอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนะ ทอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะนะ
อืม โอ้ จิว ไม่โดน เออ มันว่ะ กินเยอะ โอ้โหบอกเลยพอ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 
เอาดีออฟซิเดียเนี่ยเป็นตัวที่ใช่สำหรับซินดี้สุดๆไปเลยละค่ะ ก็หวังว่าตัวน้องเนี่ยจะมี skin เลิศๆสวยๆเข้ามานะ ซินดี้ก็อาจจะเผลอใจ เติมเกมเข้าไปก็ได้ใครจะไปรู้ เอ๊และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบรีวิวฮีโร่ใหม่
นี่ใช้ได้เลยอ่ะ
เกมเนี้ยจิ้วๆแบบสะใจไว้ถ้ามีโอกาสซินดี้จะกลับมาเล่นตัวนี้อีกแน่นอนแต่ว่านอกเหนือจากการเล่นออฟซิเดียแล้วเนี่ยซินดี้ยังแวะไปเล่นฮีโร่ตำแหน่งป่าอื่นๆอีกมากมาย
สนุกเลยนะตัวเนี้ย เอาดีสนุกกว่าไอ ตัวเด็กเลี้ยงอีกนะ
แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าติดใจมากซินดี้จะกลับมา stream เกม Mobile Legends มาเล่นกับคนดูพร้อมกับตัดคลิปมาลงแบบนี้เลยอะถ้าเพื่อนๆอยากให้ซินดี้มา comeback เล่นเกม Mobile Legends เยอะๆอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ และเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย